เล่นแพ้หนึ่งคนมีคนเสียนับสิบ เป็นไปได้เสมอในแวดวงการพนัน เราเล่นบาคาร่าหรือเดิมพันคาสิโน ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ เวลาเล่นได้เรามีความสุขมาก ได้เอาเงินไปใช้จ่ายตามแต่ละคนจะถนัด แต่เวลาเล่นเสียนี่สิ คนมากกว่าครึ่งยอมเสียไม่เป็น เพราะคนไม่คุ้นกับคำว่าแพ้ เพราะเราเคยชนะอยู่บ่อยๆ ถึงจุดหนึ่ง ถ้าเราแพ้หมดหน้าตัก เราก็ขวนขวายหาเงินมาลงทุนเพิ่มจากทุกทาง เริ่มจากเงินเก็บเงินออมของตน จนถึงหยิบยืมจากเพื่อนหรือจากพ่อแม่ จนกระทั่งกู้เขามาก็ยอม แต่จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เช่นนี้แหละทำให้มีคนอีกหลายคนที่เสี่ยงจะมาเสียเงินกับเรา หนี้การพนันนั้นมีอาถรรพ์คือคืนยากทำให้คนชิบหายมาเยอะมากแล้ว อย่าพาตัวเองไปสู่จุดที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ จงมีสติและเล่นพนันอย่างฉลาด อย่าปล่อยให้อารมณ์และกิเลสมาครอบงำจนเราหมดหนทางเดินและสิ้นสุดอนาคต อย่ายืมเงินใครๆมาลงทุนเสี่ยงโชค จงเล่นจากเงินตัวเองและควบคุมตนเองให้ได้ ก่อนจะสายเกินไป แนะนำว่าให้เลิกเล่นเสีย ถ้าเลิกไม่ได้ก็เลือกเล่นเว็บที่ดีมีคุณภาพ เช่น dgthai.com sathai999.com และ sexythai.com บริการแบบมืออาชีพ